Hello everyone. Welcome to English Time with Teacher Tan. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Kru Tan Sirikon คนซื่อโรงเรียนอนุบาลโกรกพระประชาชนุทิศนะคะ วันนี้ครูมีภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะ มาให้เราได้เรียนรู้กัน Are you ready? โอเค ถ้า ready ไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูตาลจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคำศัพท์ของภาษาอังกฤษนะคะ School subjects School แปลว่าโรงเรียน subjects ก็คือวิชานะคะ ในโรงเรียนของเราเนี่ย เราเรียนหลากหลายวิชามากเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละวิชาเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร วันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะพร้อมไหมคะ โอเค พร้อมแล้วไปเลยนะคะ ค่ะ Agenda of the today lesson นะคะ วันนี้ครูตาลได้เริ่มต้นด้วยการเกริ่นนำไปแล้วนะคะ ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ และครูตาลก็นำวันทั้งเจ็ดนะคะ มาทบทวนให้กับพวกเรา ลืมไปแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะอ่าและต่อไปเรื่องอะไรคะ เป็นพระเอกของวันนี้เลยก็คือ school subjects นะคะคำศัพท์ชื่อวิชาต่างๆ พอเราเรียนรู้เสร็จเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่นเกมกัน พร้อมเล่นเกมไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมเล่นเกมแล้วไปเลย โอเค Days of the week. Let me ask you a question. How many days of the week? How many days of the week? แปลว่าอะไรเอ่ย How many แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ How many days ก็คือจำนวนวันต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ย มีกี่วัน ติ๊กตอกติ๊กตอกมีกี่วันคะ รู้ไหมคะ มีกี่วัน อ่า ถ้ารู้แล้วตอบเลย อ่าครูตาลได้ยินแว่วๆนะคะว่ามี seven days. Very good. Let's review with the first day of the week นะคะวันที่หนึ่ง Monday. Repeat after me. พูดตามค่ะ Monday. วันต่อมา Tuesday. Tuesday วันอังคาร Wednesday Wednesday วันพุธ Thursday Thursday วันพฤหัส Friday Friday วันศุกร์ Saturday Saturday วันเสาร์ Sunday Sunday วันอาทิตย์ โอเค ความทรงจำเริ่มไหมคะอ่าครูตาลว่าทุกคนเริ่มจำได้แล้วนะคะ แต่วันนี้ครูตาลมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเด็กๆนะคะ ก็คือการจำหรือการตัวสะกดเนี่ยนะคะ เราฟังเสียงแล้วก็ลองเทียบเสียงกับภาษาไทยนะคะ แต่การออกเสียงภาษาอังกฤษให้ชัดเจนก็คือสะกดอะไรให้เราออกเสียงให้ครบทุกตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างเช่นที่ครูฟังเด็กๆออกเสียงกันนะคะ วันอังคารนะคะ วันอังคาร Tuesday เด็กๆจะบอกว่า Tuesday Tuesday no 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 it's not right นะคะ ต้องออกว่า Tuesday อีกวันหนึ่งทุกคนบอกว้าวครูคะมันสะกดว่า Wednesday ทำไมไม่ออก Wednesday no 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 นะคะ เราออกเสียงว่า Wednesday ออกตามนะคะ Wednesday Wednesday เนี่ยดีต่อการจำไว้ว่าเราจะสะกดอย่างไร Wed W E D N E S N E S แล้วก็ day D A Y ทุกวันลงท้ายด้วย day D A Y นะคะ Thursday หลักการออกตัว T H นะคะ ต้องแลบลิ้นออกมานิดนึงแล้วพ่นลมออกมานะคะ Thursday แลบลิ้นออกมานิดนึงนะคะ Thursday วันพฤหัส Friday มันมีตัว R ใช่หรือไม่อ่ามีตัว R เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องออกเสียงตัว R ด้วยไม่ใช่ Friday Friday อะไร Friday Friday มีตัว R ควบกล้ำนะคะ Friday ต่อมาวันเสาร์ค่ะ Saturday Saturday ตัว R ด้วยออกให้ครบทุกตัวนะคะ Saturday โอเค ต่อมาวันอาทิตย์ Sunday Sunday โอเค Do you remember all the days of the week? I think so. ถ้าเราพร้อมที่เราจะไปต่อแล้วนะคะ อ่า เรามาโยกซ้ายโยกขวากันก่อนแล้วเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะ อ่าโอเค คราวนี้นะคะเข้าสู่พระเอกของเราในวันนี้ก็คือ School subject นะคะ เด็กๆดูรูปภาพแล้ว เห็นไหมคะว่าเป็นวิชาอะไรเอ่ย เขากำลังทำการทดลองอยู่หรือไม่ อ่าถูกต้องนะคะ เขากำลังการทดลอง เพราะฉะนั้นมันคือวิชา science science นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง โอเค วิชาต่อมา ขอเพลงหน่อย ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาวิชาอะไรดีคะ วิชาอะไรดีคะ อ่า ถูกต้อง วิชา math นะคะ math นะคะ วิชา math นะคะ ก็คือคณิตศาสตร์นั่นเอง อย่าลืมเมื่อกี้ลงท้ายด้วย th ถูกไหมคะ ลงท้ายด้วย th ต้องเสียงยังไงคะ th นะคะ th อ่า math นะคะ math นะคะ ต่อมา วิชานี้เรียนเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ geography geography นะคะ วิชาภูมิศาสตร์ อ่ะ let's repeat after me one more time. Science, science ไม่ sci นะคะ science science มี ce ก็ต้องออก ce math math โอเค very good. Geography geography นะคะ ตัว ph ออกเสียง for fun นะคะ geography นะคะ โอเค พร้อมไปต่อเลย อ่า โอเค what's next? อะไรมาอีกคะ อันนี้อะไรเอ่ย วิชาอะไรเอ่ย วิชา ถูกต้องแล้วค่ะ English นะคะ English นะคะ English ก็คือ วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะ Good job. Next one, I think is your favorite subject นะคะ เป็นวิชาที่ทุกคนชอบมากนะคะ รอคอยแต่ละอาทิตย์ เมื่อไหร่จะถึงวิชานี้นะ นั่นคือวิชา Physical education physical education ก็คือวิชาพละศึกษานั่นเองนะคะ หรือเรียกย่อๆว่า P E นะคะอ่าวิชาต่อมาเห็นรูปเครื่องดนตรี เห็นกุญแจซอน เด็กๆเดาได้เลยนะคะ วิชาอะไรเอ่ย Very good. Music นะคะ Music มันคือวิชาดนตรีนั่นเอง Good job. Okay, let's review one more time. Repeat after me. English อ่าคำนี้เทคนิคนะคะ ลงท้ายด้วย sh ต้องออกเสียงว่า sh นะคะ English ปลาปลาว่าไงคะปลา fish ไม่ใช่ fish นะคะ ไม่ใช่ fish นะ fish ออกให้ครบทุกตัวสะกดนะคะ P E ชื่อเต็มของมันก็คือ physical education physical education นะคะ Next, music music. Okay, easy? Yes, easy. Next subject is, can you guess? Guess แปลว่าเดา เดาได้ไหมคะ มีแผนที่ประเทศไทย มีเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ มันคือวิชา social studies social study วิชาสังคมศึกษานั่นเองนะคะ วิชาต่อมาอ่า I think this subject is another favorite subject all of you นะคะ เด็กๆชอบวิชานี้ วิชาคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์นั่นเอง ชื่อเต็มๆของมันนะคะ Information Technology Information Technology นะคะ หรือย่อๆว่า ไอ ที อ่ะวิชาสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้ เดาได้ไหมคะ เห็นรูปวัดอ่าครูตาลได้ยินว่าบอก history ประวัติศาสตร์ไม่ใช่ค่ะ วิชาภาษาแม่ของเรา ภาษาแม่เราเกิดมาเราต้องเรียนรู้วิชานี้ วิชาภาษาไทยนะคะ เรียกในภาษาอังกฤษก็ไทย Thai subject. โอเค Read, repeat after me. Social study, social study. Next, information technology, information technology. Okay, good. Next, Thai, Thai. Okay. Are you ready for something fun? Okay, I think everyone want to do some fun. Yes, it's time for fun. English time. So time for fun, okay? But before we having fun นะคะเรามา let's do some exercise first. อ่า Okay. Can you tell me what is the timetable for this one? Timetable ก็คือตาราง แต่มันเป็นตารางเรียนนะคะ ตารางเรียนที่ครูเอามายกตัวอย่างอันนี้เป็นตารางเรียนตั้งแต่ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday.
Let me ask you. Look at the timetable, okay? Ah. When do you study math? Math วิชาอะไรคะ math อ่าครูตาลถามอะไรเอ่ย When do you study math? Math อยู่ไหนมั่งอ่า อยู่ตรงนี้ math คณิตศาสตร์ Where is it? Where, where, where? Where is it? Okay, here. Now you can answer my question นะคะ When do you study math? นักเรียนสามารถตอบได้ตามรูปประโยคที่ครูตาลไว้ให้ข้างล่างนะคะ I study math on Monday, Tuesday, and oh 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 teacher, someone calling me. You missing one. อ่ะครูตาลลืมไปอีกอันนึงอยู่ตรงไหนคะ นี่ไง วันพุธนะคะ So there are four days for you to study math. So when do you study math? Your answer is I study math on Monday, Tuesday, Wednesday, and Friday. Correct? Good job. แล้วทำไมครูตาลมีคำว่า at อีกหนึ่งประโยคอ่าถ้าเราจะตอบ at นะคะ ใช้กับเวลา ถ้าเราตอบ on เราใช้ วันนะคะ โอเค let's I ask you one more question. Okay, clear the screen now. Where do you study P E? When ไม่ใช่ where, when. When do you study P E? Where, where, where is a where, where? Ah, right here อยู่นี่เอง So your answer is I study P E at twelve thirty หรือ half past twelve นะคะ ถ้าเป็นเวลาใช้ at ถ้าเป็นวันใช้ on. Or the answer is could be I study P E on Tuesday. I study P E on Tuesday หรือ I study P E at twelve thirty หรือ half past twelve เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องเวลากันวันหลังนะคะ อ่า เด็กๆเริ่ม คุ้นชินเรื่อง school subject แล้วครูตาลว่านะคะงั้นเรามาลอง เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ มาฟังเพลงกันสักเล็กน้อยนะคะ อ่า พร้อมไหมพร้อมไหมอ่าครูตาลขอเปลี่ยนหน้าจอนิดนึง Share screen นะคะ Oops, sorry.
Share screen one more time. Where is it? Ah, right here. โอเค เราตอนนี้นะคะมาถึงช่วง hidden picture นะคะ Can you guess what is is? Okay, look at the slide. You know what subject is this? วิชาอะไรเอ่ย อ่าเนี่ยใช่แล้วค่ะ วิชา math โอเค next one. Do you know what subject is this? A B C D วิชาอะไรคะ Very good. English. Next one. You see the Whoa, what subject is this? Yes, you are right. Science. Very good. What about this one? I think it's your favorite subject. Yes, you are right. It's P E or physical education. Last one, last one. Can you guess? Tick tock, tick tock, tick tock. Yes. Good job. It's art. Okay. Again, one more time. Last one. You see the กุญแจซอนกุญแจซอน Yes, it's music. ค่ะ วันนี้นะคะ teacher ตาลบอกว่าทุกคนคงเรียนรู้เกี่ยวกับ school subject นะคะ หลากหลายวิชาเลยนะคะ และเรามาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าหรือ next time นะคะ I will see you again. I hope you enjoy my lesson today. Thank you for watching and I'll see you again next time. Goodbye.